นี่เราเรามาลองดูซิคลิก go live อีกทีนึง ปึ้ง มาไหมมาไหม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวหล่ามีคำถามจากเพื่อนๆนะคะ ที่ส่งเข้ามาถามเนาะ เพื่อนๆถามมาว่าเวลาที่เราขึ้น ไลฟ์สดโดยผ่านแอปพลิเคชัน Prism Live นะคะ ไม่สามารถ เข้าไปคลิกที่ Go Live ไม่สามารถขึ้นเวทีได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววันนี้สลาจะมาแชร์นะคะ มาลองมาลองดูเทคนิคในการแก้แก้ไขปัญหาเนาะในกรณีที่เราไม่สามารถขึ้น Prism Live ได้อ่ะมาเปิดแอปเลยค่ะเพื่อนๆจาก Prism Live เปิดเลยเปิดเลย อ่ะ Prism Live มาแล้วนะคะ หน้าจอจะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวสลาจะลอง test เอ่อเป็น กดเป็น ready ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม มันจะให้เราใส่ ชื่อ เวลาเราจะไลฟ์สดนะคะ เป็น แก้ปัญหา ขึ้นไลฟ์ไม่ได้ นะคะสลาจะตั้งชื่อเรื่องเป็นแก้ปัญหาขึ้นไลฟ์ไม่ได้นะคะ พอตั้งชื่อเรื่องเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ ด้านบนขวามือคลิกสีเหลือง done เข้าไปนะคะ อ่า พอเราใส่ชื่อเรื่องเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ ข้างล่าง go live นะคะ จะเป็นสีเทาให้เราคลิกหนึ่งทีคลิกค่ะ ภาษาอังกฤษจะแจ้งบอกว่ากำลัง เตรียมการสตรีมมิ่งนะคะอ่ามาแล้ว go live สีเหลือง อันนี้สาราขออนุญาตเปลี่ยน เป็นส่วนตัวก่อนเนาะ เป็น private ก่อน ค่ะ พอมาขึ้นสีเหลืองแล้วให้เราคลิก go live นะคะ คลิกไปเลย ปึ้ง อ่า มันจะมาโผล่หน้านี้นะคะ บอกว่าเราสามารถไม่สามารถขึ้น Stream Live ได้นะคะ ให้เพื่อนกดไปที่ข้อแรกค่ะ go go to YouTube Studio เนาะคลิกเข้าไปเลย ปึ้ง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ มันจะลิงก์ไปที่ YouTube Studio ค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่ามาแล้วมาแล้วรอให้มันโหลดนิดนึง นะคะ พอมาที่หน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกด้านบน นะคะ เดี๋ยวสลับเปิดแสงให้นิดนึงเนาะ แสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ มาที่หน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกที่ Stream กดที่ Stream นะ แล้วให้มันโหลดโหลดโหลด โหลดไปเลยโหลดไปเลยอ่ะให้มันโหลดเข้าไป โหลดเข้าไป โหลดเสร็จยังโหลดเสร็จยัง โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมโหลดเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรค่ะเพื่อนจ๋าคลิกด้านล่างที่เป็นกากบาทสีขาวคลิกเข้าไปเลยหนึ่งที่ <coughs> อ่ะ อันนี้คือเราคลิกเข้าไปแล้วหนึ่งทีเนาะ เหมือนมีลูกค้าเลย ขออนุญาตนะคะ คลิกเข้าไปแล้วหนึ่งทีทีนี้เราเรามาลองดูซิ คลิก go live อีกทีนึง ปึ้ง มาไหมมาไหม มาแล้ว ค่ะ อันนี้ก็คือคลิก go live เราสามารถขึ้นไลฟ์ได้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ลองไปทำดูกันนะคะ วันนี้มาแบบเทคนิคสั้นๆเนาะ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวสลาจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สู้ไปด้วย